สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ ยันม่าสี่ห้าสาม ทีมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นยันม่าสี่สิบห้าแรงครับมีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีโรตารี่หลังนะครับราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ครับส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ อ่า ห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ มีใบมีดดันดินหน้าและก็มีโรตารี่นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า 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 เจ็ดนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดนี่ครับร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์สาขาที่สองนะครับนะ ตั้งอยู่บริเวณร้านต้มขมแถวแถวซีพีครับตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านใดมาไม่ได้มาโอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับสตาร์ทแล้วลองขับดูเข้าสตาร์ทเลย ขับจริงง่ายครับ หน้าไวครับไปเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับนะขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ครับสภาพสวยๆเลยครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับมีผานหน้าแล้วก็โรตารี่หลังนะครับนะ ท่านใดจะเอาผานหลังก็ได้นะครับเปลี่ยนเอาโรตารี่ออกเอาผานใส่แทนก็ได้นะ ถอยยาวมาเลย โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ